นี่เป็นอีกครั้งครับที่มีรายงานว่าสโมสรอย่าง FC บาร์เซโลนาวางแผนจะเปิดสนาม สปอติฟาย คัมป์ นู ในการใช้เป็นรังเหย้าของพวกเขาในสัปดาห์หน้าครับ โดยนับตั้งแต่ที่บาร์ซ่าครับต้องออกจากถิ่นคัมป์ นูไปนานเกือบ 29 เดือน จนกระทั่งถึงตอนนี้ครับพวกเขาก็ยังไม่สามารถกลับมาเล่นในบ้านหลังเดิมของพวกเขาได้สักที โดยเดิมทีทางสโมสรครับหวังว่าพวกเขานั้นจะสามารถกลับมาใช้สนามดังกล่าวได้ภายในช่วงเดือนกันยายน แต่มันก็ไม่สามารถทำแบบนั้นได้ครับ แต่อย่างไรก็ตามล่าสุดดูเหมือนว่าทางบาร์ซ่าจะได้รับข่าวดีแล้วครับ หลังมีความเป็นไปได้สูงมากๆ ที่พวกเขาจะได้กลับมาลงสนามที่คัมป์ นูอีกครั้ง และเร็วที่สุดก็จะเป็นในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้เลย และแท้จริงแล้วครับ ทางสโมสรนั้นพวกเขาได้รับใบอนุญาตให้เปิดใช้สนามได้แล้ว โดย สปอติฟาย คัมป์ นู ครับจะสามารถรองรับแฟนบอลได้ 27,000 คน แต่ดูเหมือนว่าทางบาร์ซ่าครับตัดสินใจจะยังไม่ให้ทีมชุดใหญ่กลับมาลงเล่น จนกว่าพวกเขาครับจะได้รับอนุญาตให้เพิ่มความจุผู้ชมได้มากกว่านี้ และจากการรายงานของทาง Marca ได้ระบุอีกครับว่าบาร์ซ่ากำลังพิจารณาที่จะใช้ใบอนุญาตในสัปดาห์หน้า โดยอาจจะจัดเปิดซ้อมให้กับเหล่าบรรดาแฟนๆ เข้าชมก่อนเกมในบ้านที่จะพบกับเซลตาบีโกในสุดสัปดาห์หน้า ซึ่งในเกมนัดดังกล่าวครับจะยังคงลงทำการแข่งขันที่เอสตาดิโอโอลิมปิกลุยส์กอมปานีเหมือนเดิม ทั้งนี้ครับว่ากันว่ามีข้อเสนอให้จัดซ้อมเปิดสนามในวันที่ 7 พฤศจิกายน ก่อนเกมจะพบกับเซลตา 2 วัน เพื่อใช้เป็นการทดสอบระบบก่อนจะกลับมาเปิดใช้สนามจริงในวันที่ 22 พฤศจิกายนนี้ โดยที่ทางสโมสรจะมีคิวเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติกบิลเบาและเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนครับทางบาร์เซโลนาเองก็เพิ่งจะได้รับใบอนุญาตให้ใช้งานในเฟส 1A ซึ่งอนุญาตให้มีผู้ชมเข้าได้ 27,000 คน เฉพาะในโซนทริบูนากับโกเท่านั้น นั่นที่ทำให้ทางสโมสรครับจึงรอตัดสินใจว่าจะรอให้ได้รับอนุญาตในเฟส 1B ซึ่งพวกเขาจะสามารถเพิ่มความจุเป็นจำนวน 45,000 คนก่อนจะกลับมาเปิดบ้านลงเล่นในเกมอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ในสนามแห่งประวัติศาสตร์ของพวกเขานั่นเองแหละครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ